นี่ซอยกัน เฮ็ด เห็ด ป้า มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย มึงเนี่ยป้าด หลาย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  มึง มึง ป้าดโอ้ย มันเสียดายแท้เนาะบาดนี้เนาะมึงนี่ เฒ่าแม่พี่น้องแต่ว่าเอาได้อยู่ พุ่นน่ะ ป้าด มาเบิ่งหมู่นี่มาเบิ่งหมู่นี่ มาเบิ่งหมู่นี่มาเบิ่งหมู่นี่ เบิ่งหมู่นี่ ว้าน่ะ ปื๊ด <laughs> พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพูดน่ะ พูดน่ะ มึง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  ป๊าด ป๊าด บ้านเมียงเสียงของ บ้านเมียงเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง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  เบิ่ง เออ พูดน่ะ ยายกัน หลายคัก ป๊าด เบิ่ง พูดน่ะ เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งหม้องนี้บ่เห็นป๊าด นะนะมึง อืออือ พูดน่ะ